สวัสดีนะครับลูกเพจ โทษนะครับโทษนะครับ สวัสดีนะครับลูกเพจ ตอนนี้นะครับทาง ญาติของพี่โอนะฮะ ก็ขึ้นไป นำร่างของพี่โอเนี่ยนะครับ ขึ้นไปยังรถปอเต็กตึงนะครับผมหรือว่า รถติดไซเรนนั่นเองนะครับรถพยาบาลนะฮะรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อที่จะนำศพไปไว้ที่นั่นก่อนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับในภายในรถพยาบาล ของพี่ๆมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับก็จะมีทางคุณแม่แล้วก็ แฟนของพี่โอนะฮะนั่นก็คือพี่เหมียวนะครับ นั่งไปด้วยนะครับซึ่งร่างของพี่โอตอนนี้เนี่ยจะ นำไปที่ ชันสูตรพลิกศพนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็จะมีการ รับตัวขอรับตัวในพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเรื่องเวลาแล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ยทางญาติยังไม่ระบุนะครับว่าจะทำการ ไปรับศพเวลาไหนแล้วก็จะ มีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยทั้ง3ศพนะครับ ของวีรบุรุษ ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะครับพี่ๆดับเพลิง แล้วก็ จะนำร่างเนี่ย ไปบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดศาลาแดงเขตทวีวัฒนานะครับ ในเวลาต่อไปนะครับแต่ว่า ขณะนี้เนี่ยอีก2ร่างของวีรบุรุษผู้กล้าทั้ง2คนนะครับผู้ที่มีจิตอาสาเนี่ยนะฮะยัง ไม่สามารถนำร่างออกมาได้นะครับผม ครับ นี่ก็เป็นเวลา20 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เนี้ยมีการ ทำการ เคลื่อนย้ายนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยภายในซากอาคารนี้นะครับยังมี ผู้เสียชีวิตอยู่รวมทั้งหมด3ศพนะครับ2ศพเนี่ยเป็นของวีรบุรุษนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับแต่อีกศพหนึ่งนี่ก็คือเป็นศพของสมาชิกของครอบครัวภายในบ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางส่วนนะครับก็ได้แบ่งทีมไปพักกันนะครับเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยอยู่กันตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองเนี่ยก็กำลัง เร่งมือนะครับเพื่อที่จะ นำร่างของวีรบุรุษทั้งสองท่านนะครับ ออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ทางเราเองเนี่ยก็ได้ไปดู ร่างของพี่โอนะครับผมก็พบว่ามี ร่างกายเนี่ยถูกเผาไหม้บางส่วนนะครับโดยเฉพาะบริเวณใบหน้านะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ที่พี่โอ อยู่เนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ที่ถูก คานของบ้านเนี่ยกดทับอยู่แล้วก็รวมทั้งบริเวณใต้บ้านเนี่ย ยังมีความร้อนระอุอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย ขณะที่ผมบรรยายอยู่เนี่ยก็ยังมี กลิ่นของการเผาไหม้อยู่ในซากบ้านหลังดังกล่าวอยู่นะฮะ ขอบคุณครับ คือเราจะพยายาม อัปเดตด้วยการไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีเหตุการณ์อะไร เราจะพยายามที่จะขึ้นไลฟ์อัปเดตให้ทุกท่านได้ รับชมติดตามสถานการณ์นะครับเราก็จะเกาะติดสถานการณ์ จนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นนะฮะซึ่งคาดว่าเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ กู้ชีพกู้ภัยทุกหน่วยงานเจ้าหน้าที่ปภ.เนี่ยก็บอกว่า เวลา การทำการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เนี่ย อาจจะยาวนานถึงเช้า นะครับ ซึ่งต่ำๆเนี่ยตี 5เกินแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม คือต้องบอกว่าทุกนาทีนะครับทางญาติเนี่ยเฝ้ารอร่างของคนที่เขารัก ออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเฝ้ารอทุกวินาที ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้ครับผม ถือว่าเป็นข่าวที่ หดหู่นะครับ ที่สุดเลยนะครับ ซึ่งถ้าลูกเพจ จำได้นะครับตั้งแต่ช่วงแรกที่เรามีการไลฟ์สดเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย โครงบ้านเนี่ยก็ยังพอให้เห็นเป็นรูปร่างอยู่นะครับว่า บ้านเนี่ย เป็นสภาพไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางโครงบ้านเองเนี่ยก็ แทบจะไม่เหลือโครงบ้านแล้วนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการ ขุด นะฮะแล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะนำร่างของวีรบุรุษทั้งสองท่านออกมานะครับ ขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็มีการ แบ่งทีมนะครับผม แบ่งทีมกันไปพักผ่อนนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่นะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่มีการแบ่งทีมไปพักผ่อนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกาะติดเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนเช้านะครับแล้วก็บรรเทาภัยตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ
อ๋อ ผมกลับเลยนะ
คือขณะนี้นะครับท่านผู้ว่ากทมเนี่ยนะฮะก็ยังคงปักหลักรออยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าท่านได้เข้าไปอยู่ในบริเวณ ที่นั่งนะครับ ที่บริเวณบ้านหลังนี้นะครับผมซึ่งหลังจากที่มีการนำร่างของผู้เสียชีวิต ร่างของวีรบุรุษทั้งสองท่านเนี่ยท่านก็จะนำ เชิญธงชาติเนี่ยนะครับเข้าไปคลุมตัวร่างของผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็นำเข้ามานะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ พี่ครับ ผู้ว่ากทมยังอยู่
อะไรฮะ
ผู้ว่ากทมยังอยู่ ไม่แน่ใจ ก็ต้องคนเอาธงมา
ใช่แต่ว่าตอนที่เอาธงมาคนแรกก็ไม่ได้ผู้ว่าไม่ได้มาผูกให้นะจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางเขตแล้วก็ เป็นผู้กำกับหรือว่าเจ้าหน้าที่อะไร ระวังนะครับสไลด์
ครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ขอพื้นที่นะครับผม คือตอนนี้ ถ้าประเมินสถานการณ์นะครับดูจากสายตาเนี่ย การเคลียร์พื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าคืบหน้าไปพอสมควรนะครับผมแต่ว่า สำหรับร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่บริเวณนู้นนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับถ้าทุกคนได้เห็นนะฮะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า ตัวเคนบ้านเองก็ดีตัวอิฐตัวปูนตัวเฟอร์นิเจอร์เองก็ดีนะครับผม ค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อนนะฮะโครงสร้างค่อนข้างที่จะแข็งแรง หมายถึงว่าแข็งแรงนะที่นี้หมายถึงชิ้นส่วนที่ยัง มีอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นชิ้นส่วนที่หนักนะครับ ซึ่งเรื่องของประเด็นของโครงบ้านเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบพรุ่งนี้ก็จะเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าการสร้างบ้านการต่อเติมบ้านเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ ถึงเกิดเหตุการณ์บ้านถล่มในครั้งนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะครับว่า ในการต่อเติมบ้านในการสร้างบ้านเนี่ยถูกต้องตามหลักหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนได้เห็นก็จะพบว่า บริเวณ เคนบ้านต่างๆเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แต่ว่าข้อมูลส่วนนี้ต้องรอทาง วิศวกรนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูลนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวของ ผู้เสียชีวิตนะครับ ของวีรบุรุษทั้งสองคนก็ยังคง รออยู่นะครับ ของพี่อรรถพลของพี่โอนะครับยังคง รออยู่เต็นท์อำนวยการนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่พอลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตเข้ามาแล้วก็จะผ่านจุดนี้เพื่อที่จะไป พักร่างไว้อยู่ที่บริเวณเต็นท์อำนวยการนะครับของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ จากนั้นก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาเก็บหลักฐานพร้อมๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงบันทึกไว้เพื่อที่จะทำการสรุปนะครับซึ่ง ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราชก่อนนะครับเพื่อทำการพิสูจน์พลิกศพนะครับก่อนที่จะ ให้ญาติเนี่ยมารับร่างนะครับไปบำเพ็ญกุศล ตามที่ญาติประสงค์นะครับว่าจะบำเพ็ญที่ไหนแต่ว่า3ศพเนี่ย เท่าที่เรามีข้อมูลมานะก็คือศพของพี่ โอนะครับแล้วก็พี่อรรถพลแล้วก็ พี่สุทัศน์นะครับจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดศาลาแดงเขต ทวีวัฒนานะครับผมในวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวแต่ว่ารายละเอียดส่วนนี้เนี่ยเราต้องติดตามอัปเดตพรุ่งนี้เนาะ ว่าจะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับผม เอาละในช่วงนี้นะครับจะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่าร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ขุดได้แค่ครึ่งบ้านเองนะฮะ พอขุดเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยก็จะ เดินเข้าไปนะครับเพื่อที่จะลำเลียงร่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความอัปเดตยังไงต่อไปทางอีจันจะเข้ามารายงานต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่หนึ่งยุ่งครับเอาพยางม้วนกันดิพยางอ่ะ
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน ไอ้ ใกล้ๆช้าพี่ช้าหลังช้าหลังช้า
ไป ทุกคน กลับบ้านเรานะ
บ้านนะพี่
กลับบ้านแล้วนะพี่
กลับบ้านกันครับ ร้านอยู่ครับร้านอยู่
ออกเลยออกเลย ถ้าไม่มิดได้ไม่กินแรงก็อยู่ที่ใจ
แน่นอนแน่นอนมันของแบบนี้มันต้องอยู่ที่ใจแล้ว แล้วนี่ไปไว้โรงพยาบาลไหน
ไว้ศิริราช ศิริราชเหรอ
ศิริราชเดี๋ยวไปสอนอก่อน
ไปสอนอถูกเลย เอาขึ้นรถไปเลยเอาญาติขึ้นรถไป
รถตัก สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปบอก
ตรงนี้ถ่ายยกมือนะครับ
มองรวมนะครับ